ซ่อม
สวัสดีครับ
เดี๋ยวแป๊บนึง เข้าแหละเออ ก็เดี๋ยวมา
ครับบาสทัศนะครับ
วันนี้ทำอะไร
วันนี้ก็เป็น Friend of SEA Games นะครับผมก็ได้เป็นตัวแทน เป็นหนึ่งในตัวแทนครับ มาวิ่งคบเพลิงครับผม
อันนี้เราวิ่งเป็นไมล์ที่เท่าไหร่
ไม้ที่ สามสิบสี่ ครับ ต่อจากพี่เป๊ปนพสิทธิ์ครับผม
เราจะเป็นยังไงบ้างในการแบบร่วมวิ่งครั้งนี้เราเราก็ถือว่าเราเป็นนักกีฬาคนหนึ่ง
รู้สึกว่าเป็นนักกีฬาคนหนึ่งครับ เพราะว่าจริงๆก็เป็นนักกีฬาอยู่แล้ว ก็จริง ๆ เตรียมใจวิ่งมาตอนแรกคิดว่าเหนื่อยกว่านี้ เพราะว่าคิดว่าไกลมากตอนแรกอ่ะเราไม่เราไม่ได้วิ่งนานนะพูดตรงๆเราไม่ได้วิ่งนาน แล้วก็ช่วงนี้ไม่ได้ออกกำลังกายแล้วก็โอ้โหน่าจะไกลมากแน่เลย แต่พอมาวิ่งปุ๊บทุกคนบอกว่าเฮ้ยทำไมวิ่งเววิ่งเร็วจังอะไรเงี้ย เราก็ไม่รู้เราก็วิ่งไปเรื่อยๆครับอืมเพลิน
อันนี้ก็ถือว่าวิ่งเหยาะๆเพื่อให้แฟนคลับวิ่งตาม
ๆใช่ครับผมก็
แล้วถ้าแล้วถ้าสมมติว่าเราวิ่งแบบปกติของเราคิดว่ากี่นาทีในในระยะทางหนึ่ง
โหน่าจะไวกว่านี้ครับน่าจะไวกว่านี้
ไปกว่านี้ไม่ทันเลย
ก็เหมือน The Flash อะครับฟุบ คือโอ้หายไปเลยอย่างเงี้ย ครับ
เพราะที่จริงแบบบางคนเขานั่งมอเตอร์ไซค์ตามวิ่งตามเรา
บางคนเขาก็นั่งทั้งมอไซค์ทั้งตุ๊กๆนะครับผม บางคนนั่งรถแดงมาจากเชียงใหม่เลย นะฮะเฮ้ยใครใครนั่งตุ๊กๆนะฮะ <laughs> ก็ก็มีทั้งคนที่วิ่งแล้วก็คนที่นั่งรถตามครับผม
อ่าแล้วอย่างเราแบบในฐานะอ่ะนักกีฬาเนาะ
ครับ
เราแบบจะส่งกำลังใจอะไร กีฬา
ก็เป็นกำลังใจให้นักกีฬาไทยทุกคนนะครับผมแล้วก็นักกีฬาทุกคนด้วยครับ ก็เชื่อว่าจริง ๆ แล้วการที่ทุกคนเป็นนักกีฬาก็มีความฝัน มีเป้าหมายครับ ก็อยากจะให้ทุกคนสำเร็จเป้าหมาย แล้วก็สำเร็จความฝันที่ทุกคนตั้งใจหวังไว้นะครับผมก็สู้ๆนะครับไทยแลนด์สู้ๆครับ
แล้วอย่างเราอะในในในตอนที่เราเป็นนักกีฬาเราเคยมีความฝันที่จะ ซีเกมปีไหน ทำได้ปะ
ร้องไห้
ทำไม
ไม่คือมันเป็นจุดที่ทำให้ผมเลิกกีฬาเลยใช่มันก็คือในช่วงคัด คัดตัวแหละอืมมันมีแบบเรื่องคะแนนนิดหน่อยอะไรเงี้ยก็เลยแบบเออผมก็เลยเลิกเลิกตีปองก็มาเป็นนักแสดงนี่แหละ แต่ว่าตอนเนี้ยคือที่เรากลับไปตีปองอ่ะมันเป็นอีก feel หนึ่งละเมื่อก่อนจะเป็น feel จริงจังเราต้องตีเพื่อเรียน ตีเพื่อ ไปข้างหน้าต่อเข้ามหาลัยหรืออะไรเงี้ยครับเป็นเป็นนักกีฬาจริงๆอะครับ แต่พอตอนเนี้ยที่เรามาตีเราก็รู้สึกว่ามันเป็นความสุข มันคือสิ่งที่เราอยู่กับเขาได้นานมาก แล้วก็มีความสุขมากๆ แล้วก็ยังดีต่อสุขภาพด้วยครับ อืมก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยแหละ ลองหากีฬาที่ตัวเองชื่นชอบแล้วรักจริงๆอะครับ มันจะทำให้เราแบบดูแลสุขภาพตัวเองได้อย่างดีมากเลยครับ
เพราะตอนนี้ก็ถือว่าเราก็กลับมาตีปิงปอง
ก็ถ้ามีเวลาก็ตีแน่นอนครับ มันมีความสุขจริง
แล้วที่เราจะมีแข่งเออ
ๆ ไม่ได้ซ้อมเลย
อ่าคาดหวังยังไงกับการแข่งบ้าง
อีกแล้วไม่คาดหวังอยู่แล้ว เหมือนที่บอกว่าเราตีปองเพื่อความสุขแล้วเนาะตอนเนี้ยเราตีแบบเหมือนตอนเด็กเสียลูกเดียวจะแบบ ทำไมถึงไม่อย่างนั้นอย่างนี้ แต่ว่าตอนนี้คือเสียปุ๊บตีใหม่ เสียปุ๊บตีใหม่ เราก็เหมือนโตขึ้นนะครับ แล้วก็ด้วยความที่ไม่กดดันเหมือนเมื่อก่อนเนาะก็จะชิวๆขึ้นไอการแข่งครั้งเนี้ยมันก็เป็น เหมือนทุกครั้งนะครับที่ผมมาแข่งเพื่อให้แม่ๆได้ อ่าชื่นชมบรรยากาศมาเชียร์บรรยากาศสนามของการเชียร์กีฬาจริงๆอะไรเงี้ยครับมันครั้งที่แล้วชิงแชมป์สโมสรแห่งประเทศไทยก็โอ้โหเชียร์กันมันมากผมนี่เสียงหายไปเลยแต่รอบนี้ผมจะไม่เสียงหายแล้วนะครับให้แม่ๆเสียงหายแทนครับ
เราเป็นคนตีทำไมเราถึงเสียหาย
เราเสียงเออกรี๊ดหรอ
ตอนนั้นแข่งเป็นทีมไงเพื่อนลงเราก็เชียร์สุดแรงเลยโอ้โหลืมเลยเสียงหายไปเลย
ไม่แต่มันที่เราไปแข่งจริงๆอะมันเหมือนแบบเราก็ไม่ได้ชิลเลยนะเพราะว่าแบบแฟนคลับว่าเราแบบเต็มที่มาก
ก็ก็ก็เต็มที่อะครับเราก็ตีเต็มที่แบบเอาง่ายๆคือเอาตัวรอด <laughs> ว่าเราไม่ได้ซ้อมมันไม่มีความแม่นอยู่แล้วถ้าเราไม่ได้ซ้อมแต่ว่าจริงๆผมก็เชื่อว่าสนุก
อ่ะแล้วครั้งนี้
มีความสนุกสนาน
แล้วครั้งนี้ที่เรากำลังจะแข่งคาดหวังว่าผลแพ้ชนะ
ไม่คาดหวังไม่คาดไม่คาดหวังเฉยเลยติดติดมา
พอแล้ว
ไม่คาดหวังผลแพ้ชนะครับคาดหวังความสุขของคนข้างสนามมากกว่าครับ ถ้าเขามีความสุขผมก็ happy แล้วครับผมกลับบ้านมาก็ happy
แล้วถ้าเราเข้ารอบเราก็แข่งต่อ
ก็แข่งต่อครับในวันที่ยี่สิบเอ็ดถ้าเข้ารอบนะครับผม อืม
อ่ะแบบนี้
กลับมาที่แฟนมีตเพิ่งจบไปเมื่อวานเป็นยังไงเล่าเล่าความรู้สึกให้ฟังหน่อย
ครับโอ้ย ก็จริงๆแล้วตื่นเต้นครับเพราะว่าช่วงก่อนหน้านั้นน่ะคือส่วนตัวผมเองผมป่วยด้วยเนาะทั้งป่วยทั้งเส้นเสียงทั้งหลายอย่างคือแล้วก็ทำงานด้วยเวลาก็ค่อนข้างจำกัด คือถ้าพูดเวลามานี่ทุกคนจะตกใจมากเลยว่าเฮ้ยจริงเหรอ ทั้งสะที่เพลงทุกเพลงที่เต้นทุกคนจะตกโหจริงหรือเปล่าแต่ว่าก็ ก็เราเต็มที่อะครับมันก็ทุกคนน่าจะเห็นความเต็มที่ที่พี่แม็กกับน้องบาสมี ให้กับทุกคนให้กับคนอ่าแฟนแฟนมีครั้งนี้นะครับผมก็เต็มที่จริง
อ่ะแล้วเส้นเสียงเราหาย
ๆเส้นเสียงก็ยังไม่หาย แต่ว่าเราก็คือมันมันถึงเวลาแล้วครับหมายถึงแบบถึงถึงหน้างานแล้วมันจะมาอิดออดก็ไม่ได้เนาะเราก็เต็มที่เลย มีให้ร้องก็ซัดเต็มอยู่แล้ว
เมื่อวานเห็นเต้นยับอยู่
นิดหน่อยนิดหน่อย
ร่างกายก็ฟื้นฟูแล้ว
เราก็ไม่ได้เต้นมานานแล้วไงคือเต้นแบบไม่ได้เต้นตั้งสี่ห้าปีแล้วมาเต้นครั้งนู้นดิสฟังโก้แล้วก็ นานมากมาเต้นของอ่าแฟนแฟนแปดคนสิบคนสิบคนแล้วก็มาเต้นครั้งนี้โอ้โห คือยังจัดระเบียบร่างกายตัวเองได้ไม่ดีเลย แต่ว่าก็สนุกสนานมันมากกว่าคือไม่ได้นึกถึงเอ่อ อย่างอื่นแล้วคือนึกถึงความสนุกอย่างเดียวเลยที่แบบขึ้นไปเต้น
ว่าจะเชียร์ก่อนไม่เป็นไรเอามาเลยก่อน
ใช่อย่างนั้นเลยจริงๆ
แล้วถ้าเขาเรียกร้องให้มีครั้งถัดไปเร็วๆนี้ได้ไหม หรือยัง ขอรักษาเส้นเสียงก่อน
หมายถึงหมายถึงอะไรผมใจจริงๆจริงๆใจอ่ะ
เป็นนี้เป็น หรืองาน คอนเคิร์น
อยากให้เส้นเสียงหายก่อนเพราะว่าเวลาร้องมันจะได้เต็มที่กว่านี้ เหมือนเมื่อวานมันก็ทั้งเส้นเสียงแล้วก็คุณหมอคือสั่งกำชับแบบจริงจังมากว่าห้ามสโมกห้ามควันแต่ทุกคอนเสิร์ตมีอยู่แล้วขนาดปิ้งย่างคุณหมอยังห้ามผมกินเลยจริงๆนะครับ
แต่ก็ยังกิน
แล้วเราเชื่อไหม
เรายังกินไหม
ก็ยังมีแอบชิมอยู่แต่ว่าไม่บ่อยมาก
กินนะ
ก็มีบ้างครับ แต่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 คุณหมอ
จริงหรือเปล่า
แต่คุณหมอคือกำชับจริง ๆ เรื่องควันเรื่องอะไร แต่ว่าก็เลี่ยงไม่ได้คอนเสิร์ตความสวยงามก็ต้องมี smoke มีควัน ซึ่งตั้งแต่วัน run through ก็มีควันมีอะไรก็โอ้โห สุดๆเหมือนกันแต่ว่าเราก็เต็มที่เหมือนที่บอกครับ
อ้าวแล้ว ซีรีส์ปล่อย teaser มาแล้วกระแส ลายโซล่า
โอ้ยซอโซลัมพี ก็รอเปิดกล้องครับ รอเปิดกล้อง ก็ส่วนตัวก็อยากอ่าเวิร์กช็อปด้วยครับ ให้แบบเต็มที่เนาะเพราะว่า อ่ามันมีการพลิก character กัน เหมือนที่ทุกคนเห็น พี่แม็กก็ต้อง อาจจะต้องแบบฮัชเชิบกว่านี้นิดนึง
ยังเป็นตัวเองแต่เราไม่ใช่แล้ว
ผมก็ต้องฮัชชิบกว่านี้นิดนึงนะฮะ ก็ นั่นแหละต่างคนก็ต้องต่างทำการบ้านครับ แล้วก็รอวันเวิร์กช็อปแล้วก็เปิดกล้องครับ
แล้วตอนที่แบบเปิดตัวมาเราได้เข้าไปดูกระแสในโซเชียลไหมว่าแบบแฟนๆไทยถูก
ก็มีไปดูในโซเชียลบ้างครับ
ก็ทายถูกมาเยอะ
ก็ก็น่าจะทายถูกกันหมดนะครับ
คือเราแบบอุตส่าห์แบบปิดมานานแล้วตอนที่แบบเฉลยเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่อง
คือ สำหรับผมรู้สึกว่า เป็นโปรเจกต์ที่ดีครับ เพราะว่าพอเปลี่ยนมาเป็นเกม อาร์ โอ วี ด้วยอย่างเงี้ยครับ <coughs> ทำให้เข้าถึง คนง่ายแล้วก็หลาย ๆ คนก็เชื่อว่าผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนเล่นเกมนี้อยู่แล้วครับ แล้วก็เป็นการจับมือระหว่าง วาพี วี ที วี แล้วก็ อาร์ โอ วี อีกด้วยครับก็คือแบบ เป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่สำหรับผมครับ
แล้วปกติก็เล่นอยู่แล้ว
ห้าสี่สามสองเขาจะปุ๊บอะไรนะครับ
ปกติเราเล่นปกติเราเล่นเกมอยู่แล้วได้ข่าวว่าเล่นไม่หลับไม่นอน
อ๋อเล่น เล่นเกมอยู่แล้วครับ แต่ <coughs> อาร์ โอ วี นี่ก็จริงจังมาก เคยอยู่ที่ สามสิบเจ็ด ของเซิร์ฟนะครับทำไปเล่นนี่เป็นไงปวดด้วย แต่ตอนนั้นไม่หลับไม่นอนนะฮะก็จริงจัง
ตอนนี้หลับนอนไหม
หลับนอนครับเลยไม่ได้อยู่ที่ สามสิบเจ็ดแล้วไง
เราก็ฮัลโหลพี่เล่นเกมทุกวัน
อันนั้นก็ฮัลโหลพี่อยู่ อาจจะมีพลังงานบางอย่างก็เป็นได้ครับ
พี่ปิดให้เสร็จก่อนนะ
คือเมื่อก่อนเนี่ยเล่นเล่นเกม อาร์ โอ วี จริงจังมากครับผมก็คิดว่าไม่มีปัญหาในซีรีส์เราก็น่าจะทำได้เลยแล้วประเด็นคือ ส่วนตัวผมเองอะเล่น support เป็นเป็นอาชีพเลย ซึ่งในเรื่องโซ่ก็เป็น support มืออาชีพเหมือนกัน อืมเชื่อว่าจังหวะการเล่นน่ะ ผมทำได้แน่นอน
ในเรื่องโซ่แบบดูเป็นเด็กเรียบร้อยมากมันขัดกับชีวิตจริงเราว่าเราอึดอัดเวลาเรา
คือจริง ๆ ผมก็ไม่ได้ดีดขนาดนี้นะครับ แต่ต้องโทษนอตครับ ที่นอตเข้ามาอยู่ในร่างผมแล้วพาผมดีด <coughs> จริง ๆอ่ะคือผมเป็นคนที่พอผมได้รับ character นี้มา ผมก็จะเหมือนกลืน character นี้อยู่ทุกวันเลย เราจะเป็นคนนี้อยู่ทุกวัน เจอหน้าพี่ๆเราก็จะเป็นแบบนี้เลยอย่างเงี้ย ผมเชื่อว่าถ้าผมเป็นโซ่เนี่ย ผมจะนิ่ง
อ๋อเพราะช่วงนี้ยังเป็นน้องอยู่
มันยังติดความเป็นนอตอยู่ใน
part สอง
part two แต่ว่าแล้วนอตใน part two ก็คือ ห้าวเป้งกับพี่อาทิตย์มากนะ มันก็จะเป็นอีกอีกอีก mood หนึ่งแต่ผมเชื่อว่าถ้าสมมติว่ามาเล่นซอโซ่ผมอาจจะนิ่งลง อาจจะดูปกติมากขึ้นนะฮะ
แต่ช่วงถ่ายมันก็จะต้องคาบเกี่ยวนะสมมติถ้าถ่ายพี่อาทิตย์กับโซโซ่ช่วงนั้น
คาบเกี่ยว อาจจะคาบเกี่ยวเล็กน้อย แต่ผมว่าไม่ได้มากนะ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือ มัน น่าจะปิดจบไปแล้วก็ให้ได้ดู part สองก่อน แล้วค่อยเป็นซอโซ่ผมคิดว่าอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจพูดในความเข้าใจของผม
ไม่แต่ที่เคยแบบสัมภาษณ์มาแบบพี่พี่ที่เล่น เล่น เขาบอกว่าน้องกับบาสอ่ะเหมือนคนเดียวกันเลย
คือน้องอ่ะมัน energy เยอะครับ ด้วยความเป็นน้อง energy เยอะเวลาผมเจอพี่ๆอย่างเงี้ย ผมต้อง boost energy เลย ที่แบบเห็นแบบดีดต่อยมวยต่อยลมอะไรน่ะ
มากกว่าบาส
คือต้องมากกว่า เพราะว่ายิ่งเวลาเราเหมือนการ ที่เราทำใหญ่ในแบบตรงเนี้ยครับ เวลาเข้าซีนอ่ะถ้ามันเล็กลงมันก็จะเล็กลงไม่มากแล้วมันจะมี character อยู่ครับอืมมันก็เลยต้องใหญ่มาก ในการใช้แบบในชีวิตประจำวัน
ย้อนกลับไปถามเมื่อวานนิดนึงที่เป็นซีนบนเวทีอะ
ครับ
ที่บอกว่าเราไม่เหงาแล้ว
โหย
เล่าให้ฟังเล็กๆสิ
คือจริง ๆ แล้วเป็นเด็กต่างจังหวัดแหละเหมือนที่บอก
ใจอะไร
แล้วก็ พอมาที่กรุงเทพเนี่ย เรามาคนเดียว ทีนี้ไม่ได้ไม่ได้บอกว่าคนที่ร่วมงานมาก่อนไม่ดีนะครับ คือคือพี่ๆเขาก็มีหน้าที่ที่ต้องทำมากกว่า คือเราเข้าใจ แล้วแล้วเราก็ไม่ได้ว่าว่าใครแต่ว่าเราเหงาไงเราเหงาที่ตัวเองเนี่ย มันอยู่คนเดียวอ่ะ แล้วก็ บางทีแบบตื่นขึ้นมา อ่าเล่นดนตรีร้องเพลง ทำนู่นทำนี่เสร็จก็ไม่รู้จะคุยกับใครไม่รู้
แล้วตอนนี้ตื่นขึ้นมาคุยกับใคร
ตอนนี้ตื่นขึ้นมาฮัลโหลกันเลย
เออ
ฮัลโหลเมื่อกี้ก็ฮัลโหลมาจะให้ไปซื้อคอม
เออ
ให้ได้นะฮะ
ต้องเล่นเกมแล้วนะ
อืม เมื่อกี้บอกว่า
ไปไหมแล้วเห็นนี่จะไปไหม
แล้วไปไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าจะไปซื้อคอมกันอยู่ครับ
เออ
ครับ ก็เนี่ย ตอนแรกจะไปแล้ว แต่ว่ากลับมาเห็นเห็นพี่ๆอยากอยากจะเจอน้องๆก็เลยมาสัมหน่อยเออเห็นคิดถึงเห็นคิดถึง
จะไปคอมก่อนเลย
นี่จะตอนแรกจะไปซื้อคอมแล้ว
แต่เดี๋ยวหลังจากนี้ก็คือไป
ไปซื้อคอมไปซื้อคอมไปซื้อคอม
ไปซื้อคอมไม่ได้ละ
ก็ ก็ต้องให้พี่เขาพาไปแหละ เพราะว่าส่วนตัวผมเองผมไม่เก่งคอมไง เออให้พี่แม็กพาไป
ซื้อซื้อของเราหรือของเรา
ซื้อของเราสิครับ ของเราพังอ่ะ
แม็กพาไป
แต่ให้พี่แม็กพาไปใช่
ไม่ถามเฉยๆคนทางบ้านถาม
เพราะ ซื้อเอง อ๋อคนทางบ้านเหรอ
ว่าทำไมถึงต้องให้
ซื้อเองไม่ไม่น่าจะได้ได้อะไรที่ถูกต้องนะครับ ก็เลยคิดว่าพี่เขาน่าจะเซียนกว่า ใช่ ในเรื่องนี้นะครับ
ถามเรื่องเพลง
ครับ
ใกล้ยัง
คือในระหว่างที่คอบวมเนี่ยครับเส้นเสียงบวมเนี่ยผมเขียนไว้หลายเพลงมากๆ แต่ว่าไม่มีโอกาสได้อัดแต่ว่าช่วงเนี้ยเหมือนดีขึ้น จากจาก <coughs> จากร้อยเปอร์เซ็นที่มันบวมนะครับ เหลือประมาณ ตอนนี้น่าจะยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ยังมีอาการอยู่ผมร้องเพลงผมรู้ว่าในคอผมมีอาการยังไง ใช่ก็ยังมีอยู่ครับ แต่ว่าถ้าหายเลยเนี่ย ก็จะเริ่มทยอยทำเพลงกลับมาทำเพลงของตัวเอง
ถ้าเรากลับไปเล่นเกมมันจะหายหรือว่าเราเบรกซื้อคอมไปก่อน
อาจอาจจะไม่ไม่เกี่ยวกับเล่นเกมนะฮะอันนี้
ไม่มันต้องพักผ่อนไง
อ่าพักผ่อน
พักผ่อนกินน้ำอุ่น
ปกติเราก็พักผ่อนได้ดีอยู่แล้ว เราไม่ได้เล่นดึกมาก แต่ถึงเช้าเฉย
ไม่ดึกแต่เช้า
ได้เลยแต่
ๆหยอกหยอกหยอกช่วงแรกๆช่วงแรกๆที่รู้จักกันเล่นถึงเช้าจริงๆแต่ช่วงนี้ก็มีเบรกกัน เออดึกแล้วนะไปนอนกันอะไรเงี้ยเออ
ใครใครเป็นคนบอกให้นอน
ก็ต่างคนต่างแล้วแต่วันแล้วแต่วันเออบางคนบางวันคนนี้ติดลม บางวันคนนี้ติดลมก็แล้วแต่
ยิ้มอะไร
อ่ะขอบคุณงานขอบคุณงาน
ฝากผลงานนะครับผม Forever You นี่ติดไหม Forever You เนี่ย ห้าสี่สาม Forever You Part ทู นะครับผมแล้วก็ซอโซล่ามทีแล้วฝากวง D City ด้วยนะครับ ก็ใครที่ยังไม่ดู Part หนึ่งนะครับผมก็สามารถกลับไปดูนะครับ บอกว่าสนุกจริง ๆ นะครับผมบอกเลยนะฮะดู Part หนึ่งต่อ Part สองแล้วก็มาต่อด้วย Special จอนนอนแล้วซอโซล่ามทีนะครับผมฝากด้วยครับ
อ่า
Do you love me, Matthew?
I do.
Honestly?
Yes. Secretly, but honestly.
No more secrets.